อากี้กงอากงเราปีอากงกงเบ้งอากงไต้ซืออากงจี้กง ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญอากงจูล่งลงมาประทับร่างขอให้ท่านจงเสด็จลงมาจงมีหูทิพย์ตาทิพย์จงมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดแสงสว่างเปิดประตูเงินเปิดประตูทองณสถานที่แห่งนี้แก่ลูกศิษย์ลูกหาให้มีความร่ำรวยมีความมั่งคั่งจงเจริญรุ่งเรืองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้ร่ำรวยข้าพเจ้าขออัญเชิญ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้าก็ดีอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังข้าพเจ้าก็ดีเหนือศีรษะข้าพเจ้าขึ้นไปก็ดีและบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลายและบรรพบุรุษณสถานที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าบ้านเจ้าเมืองพระภูมิเจ้าที่พระชัยมงคลเจ้าปู่เจ้าทองเจ้าเพชรใจฉัตรข้าพเจ้าขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าบ้านเจ้าเมืองพระภูมิเจ้าที่พระชัยมงคลเจ้าปู่จอมทองข้าพเจ้าขออัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณสถานที่นี้เทพอารักษ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณสถานที่นี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญปู่พญานาค ปู่พญานาคที่อาศัยอยู่ในป่าเขา ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ท่านทั้งหลายที่อยู่ในใต้บาดาลหรือวิภพใดก็ตามข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านที่อยู่ในถ้ำทองข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านที่อยู่ในภพทุกภพทุกแห่งข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านมาอวยอำนวยอวยพรณสถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่าเทพเทวดาทั้ง108ทั้งพันพระองค์ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านมาอำนวยอวยพรมาเปิดโชคให้ข้าพเจ้าและลูกศิษย์ลูกหาให้มีแต่ความสุขและความเจริญขอให้ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามจงมาช่วยกันอำนวยอวยพรข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล่าเทพทั้งหมื่น มาอำนวยอวยพรให้สถานที่แห่งนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาจงมีโชคมีลาภให้มีความร่ำรวยมีความมั่งคั่งจงบังเกิดแก่ท่านทุกท่านเถิด
สาธุสาธุ สวัสดีครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกับบริษัทจันเจริญและช่องประภาสมะพร้าวบอนไซนะครับ